สวัสดีครับ มาครับเย็นนี้ หลังจากเสร็จจากการทำงานนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆ ร้อน ก็เลยมาทำตำขนมจีนครับ ตำขนมจีน นี่ตำขนมจีน ขนมจีนเกาหลีครับ ใส่หมูยอ ใส่อะไร นี่ แล้วก็มีไก่ทอด ถ้ากินไก่ทอด นี่ครับ มาครับ ชิมกัน อ้าว ลืมเติมพลังก่อน คารวะท่านจอมยุทธทั้งหลายก่อนเนาะ หนึ่งจอกเพื่อสมรรถภาพ มาครับ มาครับ นี่ครับ ตำขนมจีน ยอ ยอครับ แซ่บเวอร์ครับ นี่ครับ ไก่ทอด ได้ครับ ได้ อร่อย นี่ครับ ไป ช่วงนี้ผักออกมาเยอะ ม้วนใส่อย่างเดียว ผักอะไรกินได้หมดครับ อร่อยครับ คลายร้อนด้วย วันนี้อากาศร้อนมากๆ มาครับ กินข้าวกับจอมยุทธหวัง